เฮ้ย เป็นปลาลิมน้อยครับนี่นี่ครับนี่ ซอยเนี่ยล้างไปแล้วครับเป็นน้ำที่เปิด เอานะออกเสี้ยงเลย นี่ให้มันมีเนาะ อย่างอีกเลยครับนี่ สามตัวก่อนนะก่อนนะ เฮ้ย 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 นี่ครับนี่ ผลงาน นี่ครับนี่ กับสวัสดี พี่ปี้นานาน้องน้อง กู้คู่กู้คน วันนี้ก็มาพบกับผมครูหนุ่มคน เก่าคนเดิมกับช่อง ครูหนุ่มเสาะว่าหากิน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเอาป่าป่าค้างมงนี่นี่มงแนมาที่อีแล้วนี่นี่ป่าออกจัดดีเด้อแต่เปลี่ยนป่าอย่างมาฮูตอนนี้เวลาก็สามโมงสี่สิบหกนาทีผมมาเอาตอนอาทิตย์แล้วรอบหนึ่งละน้ำหนักกว่านี้แต่ผมได้แค่ปลากั้ง ปลาลิมได้อยู่ครับเดี๋ยวจะได้จะได้เดียวเอาไปลุยเลยดีกว่าผมจะงมพอก่อน งมพอเสร็จปุ๊บจะได้ ถ้าได้บนักหรือว่าได้บได้จะได้เดี๋ยวผมจะนี่เอาน้ำพุน้อยมาเดี๋ยวผมจะ หาน้ำออกออกแล้วก็เอาป่าเข้าไปเพื่อเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยว เอาไปลุยดีกว่าจะได้ตัวว่าบได้ครับไป ไปตามผมมาเลยครับ ไปครับไป ตามผมมาเลย ก็ก็ก็ก่อยยำครับนี่มัน ออกจะดีอยู่นะ ได้แล้วครับนี่ ตัวแรกเป็นปลา นี่ <laughs> ปลาสลัดครับนี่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  เอ้ย ต่อไปครับ นี่เลย นี่ก็ปลาสลัดครับ งมหา บะหมี่เลยครับ ได้กับปลาสลัดครับนี่ นี่เห็นตัวนะ ได้สักกำ ได้เที่ยว ไม่ได้ตัวเลยครับ นี่ครับนี่ ปลาที่ผมคาดจะได้ที่สุดคือเนี่ย นี่ นี่ครับนี่ ปลาสะเด็ดซอยงามๆเลยนี่เอาใส่เบ็ดหมอครับนี่ <laughs> งมเอาแต่มันก็ออกอยู่นะนี่ นี่ ครับดูต่อนี่ นี่ครับนี่ ปลาสะเด็ดเห็นตัวแล้วครับนี่ โอ้ย โอ้ปลาได้เลย นี่ครับนี่ตอนนี้ผม งมผมหมดละ ปลามันมีอยู่แต่ งมเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะ อย่างสักการเดี๋ยวผมจะเอาน้ำคุเอาน้ำออกเลยครับเดี๋ยวผมงมพร้อมกันครับ นี่ครับนี่ได้ตัวนะ นี่ปลาหลีดไซ <laughs> น้อยครับนี่ แต่ทางนี่เดี๋ยวผมจะ หาน้ำออกดีกว่านะครับเนาะ มา หาน้ำออกดีกว่าครับ หาขึ้นไปที่ไหนดี จะแห้งก่อนนะ เฮ้ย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 
อืม
ไปไปไป ครับพูดตรงนั้นนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ ได้เห็นตัวนี่ครับนี่ผมวิดน้ำออกไปปุ่นมันติดไปกับน้ำครับนี่ มีปลาอยู่ ตัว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  นี่ได้ตัวแล้วครับนี่
ถ้าสองตัวก็
นี่ก็
แปะอันนี้ก็
นี่ครับนี่ มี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 นี่ได้ตัวแล้วครับนี่ ไปก่อยบิดครับวายอิด ผมยังครับ ยังพวกงูพวกปลากำนึง ไปคีเปอร์ครับมูน ฮัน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 กระโดดขึ้นมานะครับกระโดดขึ้นมานี่ ได้อยู่ไหนนี่นะครับนี่ ปลาสลัดครับนี่ นี่ นั่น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 กระโดดขึ้นไปคืนแล้วครับ นี่ปลาสลิดอีกตัวหนึ่ง ใจเย็นใจเย็น อืมอืมอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลงไปยังขึ้นมา ก็จะแห้งแล้วครับเนี่ย ไปลงออก ตัวนะครับเนี่ย ปลาฉลาดครับ นี่ครับเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ พอกินพอกิน หน้ำออกเสียงวะ โอ้ยอีขนาดเลย นี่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 ลงไปเลย มันแกนขี้เปลือกครับเนี่ย ไหน ปลาสลิดครับปลาสลิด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 นี่นะครับนี่ปลาที่ผมตามหานะ นี่ครับนี่โอ้ได้หลายแต้มอะปลาสลิดนี่ครับนี่ไซส์นี่นี่ เนี่ย อิด ปลาสลิดไซส์นี่ครับนี่เดี๋ยวล้างหน่อย ปลาสลิดไซส์เนี่ยครับนี่ถ้าไอ้ไซส์ไปที่อ่างน่ะ พอดีคำแล้วปลาหลิมนะครับนี่นี่นี่ได้หลายตัวครับนี่ปลาสลิดได้สามสี่ตัวนี่นี่เดี๋ยวผมเอาน้ำซะหน่อยครับเดี๋ยวมันจะตาย อยู่ในนี้ ไปดูต่อน้ำเดือดน้ำเดี๋ยวจะแห้งละ เอาเอาหาน้ำออกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็รอปลาที่มันอยู่ในที่เปิดมูลขึ้นนะครับเดี๋ยวผม หาน้ำออกมันเสี่ยงก่อน จะเสี่ยงละจะเสี่ยงละ ถ้าเป็นปลามันถึงไหลลงมาเนาะ ได้แหมตัวครับนี่ โอ้น้ำไหลลงมาละตานละ นี่ครับนี่ แหมตัวนึงตัวนี้เป็นปลาสลากครับนี่ เดี๋ยวผม มาออกกำลังกายครับ ยังอีกเลย นอกเดียวเลยนะ แล้วนี่ ได้ปลาลิมตัวนึงแล้วนี่มันมุ่นอยู่ในขี้เปอร์ครับนี่เขาต้องงมดีๆ อ๋อผม ยังครับแบตโกโปร มันฮอนแล้วมันดับครับผมปิดเครื่องกำหนึ่งแล้วก็ยังเครื่องไว้กำหนึ่งผมหาน้ำเนี่ยเกือบจะแห้งละเดียวไปดูป่ามีอยู่ครับ เน่าเลยวะ ดีมานี่มา มาครับมาเดี๋ยว ผมยังกำหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปหาน้ำออกให้เสียนแล้วก็จะงมพบปลาครับนี่เดี๋ยวผมเอาผลงานให้พอก่อน โอ้ดูโดนอะไรอย่างเนี้ย นี่ครับนี่ผลงาน หวานเดียวนี่ น้ำเป็นแก้มเป็นน้ำคิปเปอร์ครับนี่มาเดี๋ยวลองงมผมรอบนึง งมรอบนึงไปดูเว้ย หาน้ำผมรอบนึงครับ มา มันมีตัวขึ้นอยู่ครับนี่ลอยหัวนะครับนี่ งมครับงม นี่มันอยู่ในคิปเปอร์ครับนี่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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันอยู่ในคิปเปอร์นี่นี่ นี่ เดี๋ยวผมจะแฮกมันเสี่ยงๆเดี๋ยวผมพักอิดไปเลยอิดขนาดเลย เนี่ยบ่ได้ทำโวยกุน แต่เนี่ยบ่ได้จะน้ำมีน้ำน้ำน้ำมีอยู่ครับเนี่ยหายไปไหน เฮ้ย เนี่ยเนี่ยบ่ได้เลย นี่ครับนี่ หนึ่งสอง ครับนี่ เออลงมาขึ้น นี่ครับนี่ ได้เต็มนะ นี่ ครับนี่ เฮ้ย นี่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  นี่ถูกแล้วครับนี่ เป็นปลาลิมน้อยครับนี่นี่ครับนี่ ซอยเนี่ยล้างไปแล้วครับเป็นน้ำขี้เปอะ นี่ครับนี่ ได้เรื่อยๆครับนี่ ซอยตัวมันใหญ่ครับนี่ ป๊อกกับไม่ใช่ป๊อกตัวน้อยๆ มาอยู่ในห้องตีนครับนี่ นี่นี่นี่เป็นปลาให้เป็นปลาหมอครับนี่ นี่ครับนี่ อืมเนี่ยผมเขาจะได้เตะครับนี่ปลาหมอนี่ นี่ ไปดูต่อครับ นี่ เห็นตัวละโอ้ย เฮ้ยดันตัวละ ปลาหมอปลาหมอนี่มาดูนี่มาดูนี่เฮ้ย ไหน ไหนอะ นี่ครับนี่มาดูใกล้ใกล้นี่นี่ นี่มันมาขึ้นเลยมันมาขึ้นมาโลคิดเปิดนี่เลยครับนี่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  นี่ครับนี่ นี่นี่ นี่ มันลอยขึ้นมาเลยอะ เอาเลยเนาะ นี่ครับนี่ นี่ ไปเดี๋ยวผมจะ หาน้ำออกเสียงเลยเอากระป๋องข้างในละ เสียงรอบสุดท้ายเลยครับนี่ ถ้าอีกจะหมดละ โอ้ยโอ้ยนี่เห็นตัวนึง นี่ผมก็ดูเป็นอะไรอย่างนี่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  ผมอยากนี่ตัวกันแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเริ่มไอตัวที่มัน มุ่นขี้ปืนนี่มันจะเริ่มขึ้นมาหายใจแล้วครับ นั่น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  นี่ไหน มาผมจะวิ่งน้ำรอบสุดท้ายละเอานะออกเสี้ยงเลย นี่ให้มันมีเนาะ อย่างอีกเลยครับนี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปสละ จะแห้งแล้วครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ เฮ้ยแฮม สองสามบึกหมดละ นะ เฮ้ย คิปเปอร์ครับ โอ้ย ไม่ต้องหนีหรอก นี่ครับนี่ แห้งที่นี่ปัวเราไหวละ มามีตัวนี้ นี่ นี่อันนี้ใหญ่หน่อย อึ๊บ เดียว งมพอมกำหนึ่ง จะได้เดี๋ยวเฮากันนั่งนั่งพอเลยครับนี่นั่งพอตัวที่มัน อยู่ในขี้เปลือกเดี๋ยวมันจะขึ้นมาหายใจครับนี่ หอยนะบาดมือผมหรือว่านะ นี่ครับนี่ พอมือผมนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ผม เอาน้ำออกขึ้นหมดละเดี๋ยว มานั่งพอ มันจะเอาหัวขึ้นมาเพราะว่ามันจะขึ้นมาหายใจน้ำกับบะหมี่ครับตัวที่มันมุนขี้เปลือกเดียวผมนั่งพอแป๊บหนึ่งนั่งพอกำหนึ่ง ขึ้นจะเดียวไปยับพร้อมกันครับไปเดี๋ยวผมพักกันครับอิด มาครับมาผมหันมันดิ้นในนี้สองสามตัวนะ ยับก่อนเนาะ โอ้ได้ละตัวนี้ครับนี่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 ได้ตัวนี้ครับนี่เดี๋ยวสปอร์แฮมครับนี่ โอ้มีหลายตัวอยู่ครับนี่สองตัวละ สามตัวเก่าได้ก่อนเนี่ย เฮ้ย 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 นี่ครับนี่โอ้โห จับปลาจะได้สามตัวนี่รอบเดียวครับนี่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 สามตัวครับนี่ ไปครับไปผมใส่กระป๋องใส่กระป๋องไว้ใส่ถังสีไม่ใช่กระป๋องโอ้ได้จะนั่งกระเด้อเนี่ยฮะ ไปไปไปเดี๋ยว มาพร้อมกันนี่ก่อน อีกขนาดเลย เริ่มอะเริ่มอะเริ่มมันจะหมดละ มามุ้งที่เปิดรถทั้งหมดอันนี้น้ำนี้ผมว่าให้ไปได้กินครับเนี่ย บุญบุญบุญน่าจะบุญมาหานางตีครับเนี่ย บอกมีนะครับไปมาครับมาตอนนี้ผมปิกมาถึงบ้านแล้วนี่ผลงานอยู่ในถังนี่ครับนี่บานที่ผมจะเทใส่กระมังนี่เนาะนี่นี่มาดูใกล้ๆเลยครับนี่นี่ ผลงาน นี่ครับนี่ ประมาณนี้ครับนี่เดี๋ยวผมล้างถังนี่ก่อน อืม อืม กระโดดออกเด้อ ครับนี่ ล้างเลยโอ้ยล้างมือวะโอ้โห โอ้โหโดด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  เอาเดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวผม จัดกระจายเลยเด้อเดี๋ยวผมเอากระชังใส่ดีกว่า ไม่ใช่กระชังตะแกรงตะแกรง นี่น้ำออกครับนี่กระโดดออกจากอะไรตัวละ กระโดดออกยับใส่เลยยับใส่ถังนี่ เดี๋ยวสรุปผลงาน เอาล้างดีๆเนาะ นี่น้ำออกครับนี่ สมัยเป็นปลาลิมกับปลาสะเดครับนี่ เดี๋ยวเราใส่รอบนะครับนี่ อ่ะมากระโดดอะไรอย่างล่ำเรือเนี่ยเอ้า กระโดดหมดแล้วเอ้า ล้างรอบนะครับ โอ้เทใส่ถังเลย นี่ตัวนึงงับได้ไหมเนี่ย ออกมา จะได้เนี่ย น้ำรอบเนาะ มันจะกระโดดอย่างล้ำเหลือ นี่ครับนี่ ผลงาน นี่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  ส่วนมากจะเป็น ปลาลิมกับปลาสลิดครับปลาสลิดหรือว่าปลาหมอนี่ ผลงานก็ถือว่าโอเคโลให้มีครับนี่ สำหรับ ใครที่เข้ามาพอคลิปของผมกูคลิปกูคลิปผมขอขอบคุณ คุณผู้ชมกู้คนตัว สำหรับใครที่ชอบคลิปสบายหากินของที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยช่องคุณหนุ่มสบายหากินเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป และเฮาไปปะกันมาในคลิปต่อไป โอ้โหไปสบายหากินไอ้หยัง สำหรับที่นี้กันแล้วคุณผู้ชมสวัสดีครับบ๊ายบายนี่ผลงานถือว่าโอเคครับนี่ปลาลิมกับปลาสลิดครับนี่ปลาสลิดผมจะเอาไปใส่เบสครับนี่ไปครับไปสวัสดีครับบาย